น้ำพริกปลาค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีแต่เมนูปลานะคะ แล้วก็ปลาสลิดทอด ผักที่จะมากินกับด้วยก็ ไม่ค่อยเยอะค่ะวันนี้
มาจ้าพี่น้องมากินน้ำพริกปลาหมอนำกันจ้าน้ำพริกปลาหมอกับอัน ปลาสลิดทอด3ตัวจ้าแล้วก็ผักลวกแล้วก็ผักแว่นแล้วก็หน่อไม้หน่อไม้ต้มแซ่บๆพี่น้อง แซ่บแต่แซ่บกินนำกันจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์พาท่านผู้ชมมาทานข้าวด้วยกันนะคะ แต่เวลาทำเบียร์ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำเมนูง่ายๆเองค่ะ วันนี้เบียร์ทำน้ำพริกปลาหมอนะคะ แล้วก็ปลาสลิดทอดต้องค่อยๆพูดนะคะ เพราะว่าพูดไม่ชัดค่ะ แล้วก็ส่วนผักก็วันนี้เบียร์มี ผักกาดกวางตุ้งนะคะ ลวกแล้วก็มีหน่อไม้หวานมากค่ะ แล้วก็จะมีผักแว่นนะคะ มีต้นหอมผักชีนิดนึง แล้วก็มีแคบหมูค่ะ แคบหมูเหลือนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนเราจะไปทานด้วยกันก็เบียร์ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ลุยเลยค่ะพี่วัน
มาจ้าเส้นแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง
เบียร์ขออนุญาตเอาช้อนออกนะคะ
คุยคำใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง
ได้ยินเสียงมันดัง มาค่ะท่านผู้ชมทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆทางประเทศไทยประเทศพม่า เพื่อนๆทางไทยใหญ่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทางฝั่งลาว แล้วก็ทางประเทศนอกด้วยนะคะ ทานข้าวกับน้ำพริกปลาหมอด้วยกันค่ะ ขออนุญาตใช้มือจับเลยนะคะ หอมเนาะ ไว้ตรงไหน ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ ตุ้ยเอาแบบนี้แหละค่ะ
นอจ้ะพี่น้อง นอต้ม
เราเปลี่ยนจานข้าวแล้ว พอเห็นข้าวบ้างแล้วค่ะ
นอตุย
น้ำพริก <laughs> ค่ะ
<laughs> ตุยนอ กับน้ำพริกปลาหมอ
เบียร์จะบอกว่าน้ำพริกเบียร์ไม่ได้ตำเผ็ดนะคะ เพราะว่าพี่วันกำลังหายปวดท้องเอง ชวนกันกินน้ำพริกอีกแล้ว ไม่เผ็ดมากค่ะ พริกแค่10 บาทเอง มาผักแว่นค่ะ ปลาสลิด ไม้ละมี2ตัวนะคะ3ไม้40บาทเนาะ
ใช่
เบียร์ทอดมาแค่3ตัวค่ะยังมีอยู่3ตัวอยู่ เพราะว่า <laughs> ทอดมาหมดก็เดี๋ยวทานไม่หมด รู้สึกช่วงนี้สองคนพี่วันทานแต่ปลาเนาะ
ใช่
เข้าปากไหม
แคบหมูจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนัวๆกันจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำพริกปลาหมอป่นปลา เข็งบันจ้ะ อีสานก็เรียกปลาเข็งด้วยจ้ะ คนอีสานเรียกปลาเข็ง แซ่บๆมันๆ
ภาษาไทยใหญ่เรียกปลาสลิด
อืม
ไม่สูงค่ะเป็นน้องใต้ดังเซงมาน่ากิน มากินข้าวกับน้ำพริกปลาสลิดจ้อมกันค่ะ ปลาสลิดตั้งเมืองไทยในกาไว้กันเนาะ กิโล150เนาะ
ใช่กิโล 150
กิโลหนึ่งมี6โตอันนี้3โตก็75บาท บ่เคยการาคาเนื้อหมูค่ะ แคบหมูแคบหมู
ผักแว่นจ้ะพี่น้องผักแว่น
ไปกาดควายล่ำเกือบจะได้กินผักแว่นนะเนาะ มามาเจ้าพี่น้องทางเหนือ กินข้าวกับน้ำพริกปลาด้วยกันเจ้า กับปลาสลิดแดดเดียวทอด ลำเจ้าวันนี้ มา กำใหญ่ๆ
ปลาสลิดทอดจ้ะพี่น้อง ใส่มือเลยพี่น้องกินข้าวหุงก็ใส่มือได้ <laughs> กินยังแซ่บใส่กับมือแซ่บกินแบบโบราณโบราณจ้ะพ่อแม่พากินจั่งซี้ก็อร่อยเนาะ
ยกจะอีมา นี่เอาจะอีเลย
มีช้อนอยู่เด้อพี่น้องจะเอาช้อน <laughs> ใส่มือเอาจ้ะ
ใช้มือกินลำไม่ยังเนาะ
จ้ะคำใหญ่ๆคุยคำใหญ่ๆแล้วพี่น้องกับผักแว่นจ้ะแซ่บๆจ้ะแซ่บจ้ะ
แซ่บจ้ะแซ่บจ้ะเดี๋ยวพี่วันเจ็บกระเพาะอีก
<laughs>
เดี๋ยวจะได้เจอข้าวต้มอีก
ปลาเข็งทางอีสานเลยจ้ะปลาเข็งป่นปลาเข็งจ้ะพี่น้อง
ถ้าปลาช่อนในห้องจะอะไรนะ
ปลาคอปลาช่อนเรียกปลาคอ
บ้านเปิ้นเขาห้องปลากรอบข้าวมด <laughs> มดพำตันหัวตัว
กินมืออร่อย ปลาสลิดทอดบ่โตบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ บ่ได้ซื้อตัวใหญ่ไปตลาดมันค่ำเลยบ่ได้ตัวใหญ่มาจ้ะได้ตัวน้อยมากินไปก่อนจ้ะ
มืดแล้ววันนี้ไปตลาดเนาะ
6 โมง ไปตลาด 6 โมง
6 โมงที่ไหนทุ่มหนึ่งแล้ว
ทุ่มแล้วเหรอ
ทุ่มหนึ่งไปถึงตลาด
ผักอีหินบ้านเฮาจ้ะทางเหนือก็เรียกว่าจะได้ฮู้จักแต่ทางอีสานน่าจะเป็นผักอีหิน จำบ่ผิดเด้อจ้ะ
ผักลิ้น
อ๋อผักลิ้น น่าจะเป็นบ้านเฮาน่าจะเรียกผักอีหินถูกบ่บูเนาะ มาอยู่เหนือโดนเราก็ลืมผัก คู่กับผักอันแว่นเด้อจ้ะ ปลาสลิดจ้ะพี่น้อง ข้าวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยกินเล่นจักหน่อยกันเด้อ มันมีแล้วข้าว แต่กำลังแซ่บอยู่ <laughs> กินเล่น
หน่อไม้ต้ม4หาง20 บาท เดี๋ยววันหลังไปหาใบย่านางได้ เรามาทำซุปอันหน่อไม้กินกันเนาะ มันได้กินเมื่อแล้ว เบียร์ปิดท้ายนะเจ้า ปิดท้ายคำนี้นะคะ ข้าวหมดแล้ว อิ่มแล้วค่ะ
พี่วันก็จะปิดท้ายคำนี้เด้อพี่น้องกับนอ ปลาหมอ ป่นปลาหมอ
เรา ผลไม้ก็ไม่ทันได้
<laughs> ผลไม้ก็บ่ได้เลย
อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง งั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเนาะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ น้ำพริกปลาหมอนะคะ กับปลาสลิดแดดเดียวทอดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เบียร์ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ